เจริญพรญาติโยมนะครับ พุทธาสิงคา อุบัติมาณแดนใด ประเสริฐทางเกลือไกร ดุจกายพระศาสดา เป็นที่ของรบน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นจะว่าลา ศาสนาที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ สู้วิสุทธิพระชนคง แดนใดพระดำรง พระศาสตร์คงก็จำรูน ด้วยเดชสิทธิศักดิ์ถ้าพิทักษ์อนุกูล พระศาสตร์บอกมีศูนย์ พระเพิ่มพูนมหินทรา ข้าขอของรบน้อม ว่าจีคอมขึ้นบูชา พิทักษ์ทางรักษา พระศาสตร์มาตลอดกาล ปวงข้าจะประกาศ พุทธศาสตร์ให้ไพศาล ขอพระอภิบาล ชินะมานิรันดร์เทิน อิติภวังราสิหิงโก อุทธมยาโสวะเตโช ยัตถากาตาจิตโตโส สกโรอุปาโท สกาลพุทธศาสนัง โชตยันโตวะทีโป สุงระนาเรมหิมาหิโต ทังระมาโนวะพุทโธติ สาธุอนุโมทามิสำหรับคนที่เข้ามา ชมคลิปนี้กันนะครับผม อ่ะ พบกัน ใหม่ อี พี หน้านะครับ จะสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีสาระไม่ว่าจะเป็นบทสวดเกี่ยวกับหมาแมวนะครับผม เป็นสิ่งรอบตัวต่างๆนานาเลยนะครับผมจะ พยายามสร้างแต่คอนเทนต์ที่ดีและมีสาระนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อนุโมทนาบุญสำหรับคนที่เข้า มาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่สามสี Channel ด้วยนะครับผม ช่องสามสีทีวีเพื่อแมว เจริญพรครับ